ตึกเก่า เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปเมื่อสามสิบปีก่อน สมัยที่ผมยังเรียนชั้นมัธยมอยู่เลยครับ ผมเป็นนักเรียนประจำกินนอนอยู่ในโรงเรียนเลยครับ ผมมีเพื่อนร่วมก๊วนอยู่สี่ห้าคน คือไอ้ติ ไอ้หน่อง ไอ้เหน่ง ไอ้กุ้ง ช่วงไหนที่ไม่มีเรียนในวันรุ่งขึ้น พวกเราก็จะหาอะไรทำกันในตอนกลางคืนครับ เรียกว่าหาอะไรสนุกสนุกนอนดึกกันละครับ จำได้ว่าปีนั้น ปีหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เป็นปีที่ฟุตบอลโลกเขาแข่งกันละครับ และคืนนั้นเยอรมนีกับอาร์เจนตินาก็ต้องชิงชนะเลิศกันครับ เย็นวันนั้นหลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจในช่วงเย็นของเด็กหอ พวกเราก็ช่วยกันจัดเตรียมของกิน เครื่องดื่ม อพยพกันไปที่ห้องของพี่พันศักดิ์ครับ ซึ่งพี่พันศักดิ์นั้นก็คือครูพี่เลี้ยงของพวกเรานี่เองครับ พี่พันศักดิ์ก็ใจดีครับได้เตรียมแม่โขงให้พวกเราหนึ่งกลม และหอชายทั้งหอนั้นก็มีทีวีอยู่เครื่องเดียวครับ ก็คือที่ห้องของพี่พันศักดิ์นั่นแหละครับ พวกเราสนุกสนานกันทั้งคืนครับ แต่ก็ไม่ได้เสียงดังอะไรมากมาย เพราะห้องของพี่พันศักดิ์นั้นก็อยู่ติดกับเตียงนอนของเพื่อนนักเรียนคนอื่นด้วยล่ะครับ คืนนั้นเยอรมันชนะอาร์เจนตินาและคว้าแชมป์โลกสมัยนั้นไปครองละครับ พวกเรานั่งกินกันจนถึงเที่ยงคืนกว่าๆก็พอดีน้ำดื่มมันหมดครับ คือจะต้องมีคนเสียสละไปกรอกน้ำที่ชั้นสองครับ ตึกที่พวกเราอาศัยอยู่นั้น เป็นตึกใหม่เป็นอาคารสามชั้นครับ พวกเราอยู่ชั้นสามก็จะมีห้องนอนรวมของนักเรียนนะครับ มีห้องนอนของพี่พันศักดิ์ซึ่งเป็นครูพี่เลี้ยงของเราเอง ห้องน้ำเป็นห้องน้ำรวมนะครับ แล้วก็ห้องซ้อมดนตรีครับ ชั้นสองก็จะเป็นห้องเรียน ห้องพักครู ส่วนชั้นหนึ่งนั้นก็จะเป็นห้องอาหาร และอาคารโล่งๆครับสำหรับจัดกิจกรรมทั่วไป สรุปว่าไม่มีใครยอมลงไปกรอกน้ำที่ชั้นสองครับ เพราะกลัวผีกัน ประวัติโรงเรียนของเราเรื่องผีๆนั้นใช่ย่อยเสียเมื่อไหร่ล่ะครับ พวกเราพวกเราจึงต้องจับไม้สั้นไม้ยาวกัน ปรากฏว่าผมกับไอติ จับได้ไม้สั้นครับ ผมกับไอติจึงต้องลงไปกรอกน้ำที่ชั้นสอง ในช่วงเวลาเกือบเกือบตีหนึ่งนี่แหละครับ ผมกับเพื่อนเดินลงบันไดไปชั้นสอง ซึ่งเป็นอาคารทอดยาวไปทางขวามือครับ ทางซ้ายมือก็จะเป็นห้องพักครูห้องน้ำ เลี้ยวทางขวามือ ทางขวามือก็จะเป็นห้องเรียนครับทางซ้ายมือก็จะเป็นระเบียง พวกเราเดินงมๆไปอย่างนั้นนะครับ ค่อนข้างมืดสลัวเพราะไฟฟ้าในอาคารนั้นเขาไม่ได้เปิดทิ้งไว้ ก็จะอาศัยไฟฟ้าที่ส่องสว่างจากทางถนน ส่องเข้ามาแล้วครับ เดินไปจนสุดของอาคาร ก็จะเจอถังน้ำเย็นอยู่มุมตึกครับ พอไปถึงปรากฏว่า น้ำไม่มีสักหยดเลยล่ะครับ พวกเราจึงต้องเดินย้อนกลับมาทางเก่า แล้วลงไปที่ชั้นหนึ่งครับ ที่ชั้นหนึ่ง ทางขวามือก็จะเป็นอาคารโล่งครับ ทางซ้ายมือก็จะเป็นห้องอาหารครับ พวกเราเลี้ยวซ้ายเข้าไปที่ห้องอาหาร ก็ปรากฏว่าที่ห้องอาหารก็ไม่มีน้ำนะครับน้ำก็หมดเช่นกัน เอาละสิครับตอนนี้บรรยากาศโดยรอบมันก็วิเวกวงเวงยังไงชอบกลอยู่ครับ ปกติก็จะมีพี่ยามนั่งยามอยู่ที่ชั้นหนึ่ง วันนี้ไม่รู้ว่าพี่ยามหายไปไหนครับ หรือหนีแอบไปงีบหลับอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ ไอ้ติ มันก็เลยชวนผมไปที่ตึกเก่าครับซึ่งเป็นตึกนอนของนักเรียนหญิงครับ ผมปฏิเสธทันที เนื่องจากว่ากลัวผีครับ แล้วก็ผิดกฎของโรงเรียนด้วย ไอ้ติมันว่า มึงกลับขึ้นไปห้องตอนนี้ไอ้พวกนั้นก็ไล่ตะเพิดมึงลงมาอยู่ดี มึงอย่าปอดแหกไปหน่อยเลยวะ ว่าแล้วมันก็ฉุดกระชากลากแขนผมไปที่ตึกเก่าทันทีครับ ทางที่จะผ่านไปตึกเก่านั้น เราต้องผ่าน ห้องครัวซึ่งอยู่ทางซ้ายมือ เลยไปอีกนิดทางขวามือก็จะเป็นห้องพักของครูใหญ่ ทางซ้ายมือเป็นห้องน้ำ และผ่านห้องเรียนของเด็กประถมแล้วครับ ถึงตอนนี้ ก็เท่ากับว่าเราเข้ามาอยู่ในอาณาเขตของตึกเก่าแล้วครับ อย่างที่ผมบอกเอาไว้ ไฟตามระเบียงต่างๆทางโรงเรียนเขาก็ปิดหมดครับพี่ยามไม่ยอมเปิด ก็จะเปิดตามสถานที่สำคัญสำคัญหน้าโรงเรียน ทางที่เราเดินไปนั้นมันจึงมืดสลัว ไม่ค่อยสว่างครับแต่ก็พอที่จะเดินไปได้อยู่ครับ ทันใดนั้น ไอหมาเจ้ากรรม มันก็หอนขึ้นมาครับ มันหอนมาจากทางวัดครับ คือ โรงเรียนของเรานั้นอยู่ติดกับวัดครับ เพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกสักเท่าไหร่ที่พวกเราจะได้ยินเสียงหมาหอน อยู่หลายๆคืนครับ แต่คืนนี้มันแปลกครับ มันหอนจากวัด หอนรับกันมาเป็นทอดๆในที่สุดมันก็มาหอนล้อมรอบอยู่ที่โรงเรียนของเรานี่เองครับ ผมกับไอติ ใจดีสู้เสือครับเกาะแขนกันพากันเดินไปที่ตึกเก่าครับ ที่ตึกเก่านั้น ชั้นบนก็จะเป็นห้องนอนของนักเรียนหญิงครับ ทางซ้ายมือก็จะเป็นห้องครัว ทางขวามือก็จะเป็นห้องสมุดครับ ตรงไปอีกนิดทางซ้ายมือก็จะเป็นห้องพักครู ทางขวามือเยื้องไปอีกสักหน่อยก็จะเป็นห้องพยาบาลครับ พวกเราเดินไปจนถึงมุมตึกครับ สุดที่มุมตึกครับทางขวามือ ก็จะเป็นถังใส่น้ำเย็นแล้วครับ ทางซ้ายมือก็จะเป็นอ่างล้างหน้า น้ำเย็นมีอยู่เต็มถังเลยครับ ผมกับไอติช่วยกันกรอกน้ำใส่ขวด จากนั้นผมก็ไปล้างหน้าล้างตาที่อ่างล้างมือแล้วครับ ไล่ความมึนความเมาออกไปเสียบ้าง สักพัก ไอติก็กระซิบมาจากข้างหลังผมแล้วครับ ไอ้ฉุยใครอยู่ข้างหลังบึง ผมสะดุ้งสิครับเพราะนึกว่าเป็นครูเวรในหอพักหญิงครับ ผมค่อยๆหันหน้ากลับไปมอง ปรากฏว่าไม่ใช่ครูเวรครับ แต่กลับเป็นผู้หญิงสาวคนหนึ่ง ผมยาวประบ่า ใส่ชุดคลุมสีขาวครับ ผมไม่คุ้นหน้ากับผู้หญิงคนนี้เลยครับ ผมมองเรือนร่างของเธอ อ้าว เธอท้องด้วยครับ ผมนึกแปลกใจ เพราะครูในโรงเรียนผมก็รู้จักเกือบทุกคน ก็ไม่เห็นว่าคุณครูคนไหนจะท้องช่วงนี้ครับ หรือนี่จะเป็นครูคนใหม่แล้วครับ และที่น่าผิดสังเกตไปมากกว่านั้น ผมว่าเธอซีดขาวผิดปกติครับ เหมือนคนไม่มีเลือด ดูดูไปที่หน้าของเธอ มันเหมือน มันเหมือนภาพขาวดำมากกว่าครับไม่มีสีเอาซะเลย ผมก้มลงไปมองที่เท้าของเธอ อ้าว เธอไม่ได้ใส่รองเท้าครับ แต่เอ๊ะ ไม่ใช่สิครับ ผมใช้มือขยี้ตาและเพ่งมองไปที่เท้าของเธออีกทีครับ เท้าของเธอนั้น ไม่ได้ติดอยู่กับพื้นครับ มันซีดขาว และแกว่งไปแกว่งมาเหมือนเศษผ้ามากกว่าครับ เท่านั้นแหละครับ ผมถึงกับทรุดลงกับที่ ฉี่ราดใส่กางเกง แข้งขามันอ่อนปวกเปียกไปหมดแล้วครับ แต่สายตาของผมก็ยังจ้องมองเธออยู่อย่างนั้นครับ สักพัก เธอเอามือสองข้างของเธอกุมไปที่ท้องของเธอ เธอโน้มตัวก้มมาหาผมครับ เธออ้าปากเหมือนว่าจะพูดอะไรบางอย่าง
ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วย ฉันปวดท้อง
ทำให้ผมมองเห็นเลือดสดๆไหลออกมาที่มุมปากของเธอครับ ผมร้องไห้ออกมาทันที จากนั้นก็มีมือของใครคนหนึ่งกระชากผมจากด้านหลังครับ ผมสะดุ้งสุดตัว สติสัมปชัญญะก็กลับขึ้นมาตอนนั้นทันทีครับ เพื่อนผมนั่นเองไอติครับมันกระชากผมให้ลุกวิ่ง ผมได้สติ ก็ตะโกนโวกเวกวิ่งตามไอติมันไปแล้วครับ พวกเราวิ่งตะโกนโวกเวกเสียงดัง กลับไปที่อาคารใหม่โดยที่ไม่สนใจว่าพี่ยามจะได้ยินเสียงพวกเราหรือเปล่าครับ กลับมาถึงห้องของพี่พันศักดิ์ เหนื่อยใจแทบขาดครับ ไม่ได้น้ำกลับมาสักขวดเลย จากนั้นพอหายเหนื่อย ผมก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้กับเพื่อนและพี่พันศักดิ์ฟังครับ พี่พันศักดิ์บอกผมว่า พวกผม ถูกผีนางดวงสมรหลอกเข้าให้แล้วครับ